ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนะครับ ช่องคนทำเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ก็มีสินค้ามานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่รักทุกท่านได้รับชมนะครับ แล้วก็เลือกซื้อนะครับหนึ่งสินค้านะครับ จาก เรานะครับทีมงานคนทำเครื่องเสียงนะครับ เป็น Power Amp นะครับ1แท่นนะครับ เป็น Power Amp First Amp Pro ของดีเมืองชัยภูมินะครับ รุ่น 6000i นะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ใช้งานปกติทั้งสองข้าง ส่วนประกันนะครับ สามารถประกันได้ตลอดอายุการใช้งานจากบริษัท First Amp Pro ชัยภูมินะครับ แล้วขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ติดตามไว้ พบกับคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็นำเสนออีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็น Power Amp นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่าไส้ในจะเป็นประมาณไหนนะครับ ส่วนลูกค้าที่ถามมาเยอะนะครับว่า ผมนะครับติดต่อได้ทางไหนนะครับ ก็คือสามารถแอดไลน์นะครับมาเบอร์นี้ได้เลย 0890924944 นะครับ จะขึ้นหน้าปกไว้ประมาณนี้นะครับ ชื่อไลน์ผมจะเป็นไลน์ครูก๊อฟนะครับ ไลน์ตัวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ ส่วน Facebook ของผมนะครับ ก็จะเป็นเฟซ ณัฐพลแสงงามตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับที่ขึ้นหน้าปกให้นะครับ ครับนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมด้านในนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ตัวนี้ ได้มาใหม่ๆ สดๆร้อนๆนะครับ ด้านในก็จะ สวยๆนิดนึงนะครับ สภาพด้านนอกก็สวยนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งสเปคเครื่องไปด้วยนะครับ พูดกันยาวๆเลยวันนี้นะครับ1เครื่องนะครับ ด้านในกับด้านหน้าเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 6000i นะครับ ไส้ในแน่นๆนะครับ สามารถโหลดที่ 2 โอห์มได้นะครับ ตัวนี้เป็นแอมบิดนะครับ เป็นแอมบิดจากค่าย First Amp Pro ชัยภูมินะครับ ตัวนี้ นะครับ โหลดที่ 2 โอห์มนะครับ 3,260 วัตต์นะครับ สามารถขับ 12 นิ้ว ข้างละ 4 ดอก หรือ channel ละ 4 ดอกนะครับ 15 นิ้ว channel ละ 4 ดอก รวมเป็น 8 ดอกนะครับ 18 นิ้ว โครงหล่อ 2 ข้างละ 2 ถึง 3 ดอกนะครับ หรือถึง 4 ดอกก็ได้เลยนะครับ เป็นแอมบิดแรงๆนะครับ ไส้ในก็แน่นๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้พี่ๆน้องๆดูนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ ขายในราคา 12,000 บาท 12,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใช้งานปกติ ประกันตลอดอายุการใช้งานจากบริษัท First Amp Pro นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้พี่ๆน้องๆฟังว่า มันใช้งานปกติหรือไม่นะครับ เชิญรับชมรับฟังครับ
หมดเลยนะพูดเดี๋ยวผม โอ้ยซ่าลงมาไอ้มาถึงที่นี่ละ แต่ไปหาทางที่ว่าแต่พ่อ นี่มันแนวสิหาบ่พ่อเอาจังซี่ถือว่าทางหลังหาได้ไอ้สิกินน้ำจากสอง หน้าที่ที่ไม่สะดวก หลังที่ใคร จะมาสอนสิปลาให้ลงเอาซะเนาะ เพราะมันเหี่ยวใส่พ่อสมมติก็สีคนดีเลย